จงให้อภัยตนเองและจงให้อภัยผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าเขาอะค่ะจะพูดว่าเรานินทาเรา หรือใส่ร้ายเรานะคะ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หรือเขาจะจัดเราพูดไม่ดีกับเรา หรือสิ่งใดๆที่เขาไม่ดีต่อเราอะค่ะ ก็ถือซะว่าเขามาเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้ฝึกจิตของเรานะคะ แล้วก็จงอย่าเอาจิตของเราอะค่ะ ไปยึดติดที่คำพูดของเขา หรืออย่าเอาจิตของเราไปยึดติดการกระทำของเขา จงดึงจิตของเรากลับมาอยู่ที่ตัวเราเอง และปรับสมดุลจิตวิญญาณของเราอะค่ะ ให้มีความสมดุลในทุกๆวันและทุกเวลานะคะ จงให้อภัยเขา จงมีเมตตาต่อเขาค่ะ เราจะมีความรักไร้เงื่อนไขอะค่ะ ต่อเขา ต่อผู้อื่น และขอบคุณเขาอะค่ะ ที่เขามาทำให้เราได้เรียนรู้ ทำให้เราได้มีการฝึกและพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้พัฒนาสูงขึ้นและดียิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปนะคะ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณทุกสรรพสิ่งค่ะ ที่ทำให้เราเติบโตขึ้นค่ะ